สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อข้อ ทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ 1-3 เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณ1 นาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพ.ศ.อะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ สำหรับ การเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข5นะครับ หมายเลข5ใบที่5เลขนำโชค5 2 6ใบที่5ว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจร อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ ถ้าแม้นรักมักได้ ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน อุปมาของเก่า เขาบุราณ ดูอาการคนคบประจบประแจง แม้ถามหาเนื้อคู่ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง เสาะแสวง ยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภนี้ไซก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อนจงผ่อนผัน แม้นถามบุตรสุดใจ ที่ในครรภ์ เลขห้านั้น ว่าหญิงแท้จริงเอ่ย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข3นะครับหมายเลข3ใบที่3เลขนำโชค975ใบที่3ความยากลำบากล้น จะทำการก็ป่วยการรำคาญตน ว่ามีคนปองร้ายไม่วายวัน ถึงกินอิ่ม นอนหลับก็กลับทุกข์ ไม่มีสุขสักเวลาแทบอาสัน แต่ถามเรื่องเป็นความไม่คล้ามกัน คงผ่อนผันสู้ได้เป็นไรมี จะไปหาผู้ใดก็ไม่ยาก ถามลูกหนี้ที่จากพลัดพรากหนี ว่ายังไม่พบกันในทันที หาลาภนี้ก็ยากลำบากกาย ถามเรื่องคู่สู่สมภิรมย์ภักดิ์ ว่าร้ายนัก ฟั่นเฟือนไม่เหมือนหมาย จงสงบไว้ก่อนผ่อนพักกาย หมดคำทำนายที่3จบความเอ่ย สำหรับการเสี่ยงเซียมซี ในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับของท่านที่เกิดในวันศุกร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ท่านได้หมายเลข4นะครับหมายเลข4ใบที่4เลขนำโชค768ใบที่4นี้ไซเหมือนไกลคู่ มิได้รู้ยามพบประสบสอง เหมือนลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวคะนอง ตัวหนึ่งต้องจากไปเสียไกลกัน ต่อนานจึงจะพบประสบพัก ได้ร่วมรัก ปรีเปรมเกษมสันต์ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน แต่ข้อนั้นทายไว้ในนี้ว่า อย่าดำเนินเดินหน้าท่านว่าร้าย เราต้องหมายตามหลังระวังหนี เหมือนพระจันทร์ ร่อนเร่ในเมฆี อาทิตย์หนีอัสดง รีบลงดิน ถามคนเจ็บว่าหายสบายใจ ถามโชคชัยในคดีที่ตัดสิน คงชนะเด็ดขาดปราดมลทิน ได้ยนยินแต่สิ่งให้ใจสบาย อันความหวังตั้งไว้ไม่นานนัก ถามลูกรักในครรภ์เหมือนมั่นหมาย ว่าคงจะรู้เห็นได้เป็นชาย จบทำนายใบที่สี่เท่านี้เอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในการทำนายดวงชีวิต ประจำวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข5นะครับ หมายเลข5ใบที่5เลขนำโชค526ใบที่5ว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจร อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ ถ้าแม้นรักมักได้ ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน อุปมาของเก่า เขาบุราณ ดูอาการคนคบประจบประแจง แม้ถามหาเนื้อคู่ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง เสาะแสวง ยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภนี้ไซก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อนจงผ่อนผัน แม้นถามบุตรสุดใจ ที่ในครรภ์ เลขห้านั้น ว่าหญิงแท้จริงเอย สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการทำนาย ชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข5นะครับ หมายเลข5 ใบที่ 5 เลขนำโชค 526 ใบที่ 5 ว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจร อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ ถ้าแม้นรักมักได้ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน อุปมาของเก่าเขาบุราณ ดูอาการคนคบประจบประแจง แม้ถามหาเนื้อคู่ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง เสาะแสวง ยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภนี้ไซร้ก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อนจงผ่อนผัน แม้นถามบุตรสุดใจที่ในครรภ์ เลข 5 นั้นว่าหญิงแท้จริงเอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข 24 นะครับ หมายเลข 24
ใบที่ 24 เลขนำโชค 3 3 3 1 3 ใบที่ 24 ว่าสมอารมณ์คิด ความในจิตจะสำเร็จเสร็จเหมือนหมาย จะปราศจากทุกข์สุขเพิ่มเสริมสบาย ไม่คลาดคลายดังคำพยากรณ์ แต่ช้าหน่อยเช่นเท้าก้าวบันได ทีละขั้นขึ้นไปไม่หยุดหย่อน ทางเรียบราบทราบลดบทจร ถึงยอดสุดสโมสรสวัสดี อันทุกโศกโรคภัยจะหายหมด ดังทรวงกลดจันทร์งามอารามสี ถามหาลาภได้สมฤดีปรี ถามลูกหนี้พี่น้องต้องพบกัน ถามเนื้อคู่ชู้ร่วมภิรมย์รัก ว่าดีนักสุขเปรมเกษมสันต์ แต่ช้าหน่อยได้ชมสมใจครัน จบประพันธ์คำทำนาย พิปรายเอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข 11 นะครับ หมายเลข 11
ใบที่ 11 เลขนำโชค 269 ใบที่ 11 เปรียบกันกับจันฉาย หมู่เมฆปิดมิดไว้ไม่ไกลกลาย แล้วผันผายออกห่างสว่างเดิม ปางก่อนทำเท่าไรได้เท่านั้น พอสมกันสมมูลไม่พูนเพิ่ม ข้างภายหน้าว่าดีทวีเติม แม้นความเดิมแม่ลูกไม่ถูกกัน ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดคงได้สม ถามผู้ชมว่าดีเป็นสีสัน ถามลูกหนี้พวกพ้องพี่น้องกัน คงผ่อนผันได้สมอารมณ์ปอง ถามหาลาภก็ดีเป็นที่ยิ่ง ถามถึงสิ่งสู้ความว่างามผ่อง ดีทั้งนั้นใบนี้เหมือนสีทอง จงตรึกตรองอ่อนน้อมให้พร้อมเอ่ย สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับ ซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับ เพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ 1-3 เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนาย ซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆ สักประมาณ1 นาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับ พร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับ หรือมีความเร่งรีบ หรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลัง ซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพ.ศ.อะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ